มันเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกหม่อนกันนะคะ มาทำเป็น ไส้พาย นะคะ เรามีแยมนะคะ ทานกับสโคนไปแล้ว มีเค้กลูกหม่อนไปแล้ว นะคะ คราวนี้ก็จะมาเป็น แยมเออพายนะคะ เป็นพาย มันค่อนข้างจะเก็บยาก เพราะว่ามันจะแบบว่าแน่นๆนะคะ ใบมันแน่นๆ ปลูกไว้แค่มันไม่กี่ต้นนะคะ อันนี้คือรวมกี่ต้นอะพี่สองเหรอ
สาม
สามต้นนะคะ ประมาณสามต้น กล้องเรามันก็ทำไมมันมองไม่เห็นวะ เห็นไหม อ๋อหลบอีก เกะกะอีก เนี่ยค่ะ มันจะต้องแบบว่า โอเค เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วเราจะเอาไปทำ พายมันเบอรี่กันนะคะ